Skewered, freshly dipped in sugar.
Hmm? Want some?
Darn you!
So fizz. Catch.
Finally!
วันนี้เราจะมาคุยกันว่าคุณควรจะเปิดมั้ยนะ Yunli ครับสำหรับนักล่าดาบปีศาจแห่งเซียนโจจูหมิงอย่าง Yunli เนี่ยจากที่เห็นในบันทึกการเดินทางพันดาวเหล็กหลอมร้อนแรงระวังเตาไฟเนี่ยด้วยความที่น้องเกลียดดาบปีศาจหรือว่าดาบต้องสาบแบบมากๆนะครับน้องก็เลยออกเดินทางตามหาดาบปีศาจเอามาโยนลงเตาหลอมหมดเลยเพราะว่าน้องมีคุณปู่คอยสอนเรื่องตีดาบครับซึ่งดาบที่น้องถืออยู่ที่คุณเห็นก็คือดาบโอเมทัลซึ่งน้องก็ตีขึ้นมาเองครับแต่น้องก็บอกว่ายังตีไม่เสร็จด้วยนะและใช่ครับน้อง Power Creep คลาร่าอย่างชัดเจนครับแต่ว่าไม่ได้ลิงแบบคลาร่าที่จะสามารถกดท่าไม้ตายตอนไหนก็ได้นะครับเพราะว่าคุณต้องกดให้เป็นกดให้ถูกจังหวะแต่เรื่องความแรงเนี่ยแรงกว่าอย่างเห็นได้ชัดและเป็นท่าเดียวกันและเน้น counter attack เหมือนกันครับเอาแบบสรุปง่ายๆเพื่อที่ดูตรงนี้แล้วคนที่รีบจะได้จบแล้วก็ปิดคลิปได้เลยก็คือถ้าเกิดว่าเรากดท่าไม้ตายผิดจังหวะเนี่ยเราจะเสีย damage ไปใช้คำว่าหลายแสนได้เลยครับแต่ว่าตัวนี้ถ้าเกิดว่าคุณเล่นมือเนี่ยจะสามารถจบ content ได้ไวแต่ก็ไม่ได้อยู่แค่ที่ตัวเราครับอยู่ที่มอนด้วยซึ่งไอ้พวกมอนแปะ dot เราไม่ได้สวนกลับนะครับไอ้ที่กลับมันเป็นจากท่าไม้ตาย mechanic น้องที่มันสวนมอนได้แน่ๆแต่ damage มันก็หายไปเยอะมากเช่นเดียวกันสี่ร้อยกว่าเปอร์เซ็นต์เลยส่วนเรื่องของทีมเนี่ยเราใช้แค่ทีมสี่ดาวก็สามารถเทพได้นะครับหรือว่าคุณจะเอาไปเติมในทีม follow up attack ก็เล่นสนุกมากๆส่วน Light Cone เนี่ยมันเป็น Light Cone ประจำตัวแน่ๆเลยครับเพราะว่ามันได้โอกาสล่อเท้าที่มากขึ้นเพราะว่าเรายังไม่มี Light Cone ทำลายล้างอันไหนเลยที่ล่อเท้าได้มากขึ้นซึ่งก็สามารถนำไปใช้กับคลาร่าได้เช่นเดียวกันเปอร์เซ็นต์ก็อยู่ในจอตอนนี้เลยครับถ้าเกิดว่าคุณเอา Light Cone ไปใช้กับคลาร่าแต่ไม่ได้หมายความว่าคลาร่าเล่นไม่ได้นะครับคลาร่าก็ยังเล่นได้แค่มีตัวละครที่เก่งกว่าเฉยๆส่วนเรื่อง relic เนี่ยเรารู้แล้วครับว่าไอเซตใหม่เนี่ยทำมาเพื่อใครก็คือทำมาเพื่อน้องนั่นเองครับเดี๋ยวคุณจะแซวชื่อเซตเอาเซตไป The Wind Soaring Valorous ครับทีนี้เรามาคุยเรื่องของท่าไม้ตายกันบ้างท่าไม้ตายเนี่ยเป็น damage หลักเลยนะครับแล้วก็ damage เนี่ยแรงมากๆหลักหลายแสนเลยแต่มันมีข้อเสียอยู่ก็คือถ้าเกิดว่าคุณกดผิดจังหวะเนี่ย damage มันหายเยอะครับเรื่อง mechanic ละเอียดเนี่ยกดที่การ์ดมุมขวาบนได้เลยนะครับสรุปมันไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงในตอนที่เป็น Experience Server เนี่ยมันเหมือนกันแบบเป๊ะๆเลยครับไปดูละเอียดตรงนี้ได้เลยนะแต่ถ้าเอาแบบคร่าวๆนะครับเวลาที่คุณกดใช้งานท่าไม้ตายของน้องพอเรากดแล้วถ้าเมื่อถึง turn ของคนถัดไปคำว่าคนถัดไปจะเป็นฝั่งเราหรือฝั่งมอนก็ตามน้องจะมีการโจมตีไปให้เลยทันทีแบบสวนกลับครับแต่ว่า damage มันจะไม่แรงครับมันจะแรงก็ต่อเมื่อคุณกดแล้วแล้วเป็น turn มอนแล้วมอนตีคุณย้ำว่าตีไม่ใช่แปะ dot คุณคุณถึงจะมีการโจมตีสวนกลับแบบที่มี damage พิเศษเพิ่มอีกหกฮิตซึ่งในหกฮิตเนี้ยแต่ละฮิตตัวคูณมันอยู่ที่ เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ รวมแล้วคือเพิ่มมาอีก สี่ร้ ร้อยสามสิบสองเปอร์เซ็นต์ จากแบบปกติเลยเลยทำให้การกดถูกจังหวะเนี่ยแม่งมีผลกับ damage เยอะมากแต่บอกก่อนนะครับไปหกฮิตนี้มัน random นะครับมันไม่ได้ลงแค่มอนตัวเดียวยกตัวอย่างละกันครับจากที่พูดเมื่อกี้นี้ถ้าเรากดใน turn ของโทปาสแล้ว turn ถัดไปเนี่ยเป็นของบอสอาเจนตี้แล้วเราโดนโจมตีเนี่ยเราก็จะสวนกลับเพราะว่ามันจะไม่นับ turn ของโทปาสเพราะว่ามันอยู่ใน turn โทปาสไงมันจะไปนับที่ turn ถัดไปนั่นเองครับและที่สำคัญคือตัวละครที่เป็น summon ยกตัวอย่างเช่นตัวนับบี้ที่เป็นโจมตีต่อเนื่องของโทปาสเนี่ยมันก็ไม่นับ turn นะครับฉะนั้นหมายความว่าถ้าคุณเล่นกับโทปาสเนี่ยต่อให้มีหมูแทรกขึ้นมาก็ไม่เสียหายนะครับอันนี้ให้เห็นชัดเจนแล้วนะแต่ถ้าเกิดว่าเราไปกดแทรกระหว่าง turn เนี่ยอันนี้เสียหายครับเราควรกดในตอนที่ถึง turn ของคนนั้นๆหรือว่า monster ตัวนั้นๆก่อนนะครับเพราะว่าถ้ากดแทรกไประหว่างนั้นเนี่ยเราไม่มีอะไรตีเข้ามาเลยเนี่ยมันก็จะไม่มี damage พิเศษเพิ่มเข้าไปให้นะครับแล้วถ้าเกิดว่ากดแล้วไม่โดนมอนตบมา damage จะเหลือแค่ไหนครับไอเรื่องหกฮิตที่หายไปเนี่ยจาก สองถึงสามแสนแม่งกลายเป็นแค่หลักหมื่นครับแต่ไม่ต้องกังวลนะครับเพราะว่าเกมเขารู้ว่าคุณชอบ auto เขาจะมีระบบการันตีมาให้ถ้าเกิดว่าคุณกดปล่อย bot ไว้หรือคุณเล่นมือแล้วคุณกดผิดนะครับถ้าครั้งแรกคุณพลาดครั้งต่อไปจะการันตีว่ามี damage พิเศษแน่ๆครับหมายความว่าต่อให้คุณ auto ก็ให้ตีซะว่า damage พิเศษนี้ถูกหารครึ่งไปเลยครับเพราะมันจะติดครั้งไม่ติดครั้งนั่นเองส่วนวิธีการดูว่าคุณผิดพลาดไปแล้วหรือเปล่าก็คือมันจะมีตัววงแสงที่ตัวน้องที่ผมวงไว้ให้เห็นใช่ไหมครับอ่าไอวงเนี้ยจะอยู่ที่ตัวน้องครับแต่เกมใจดีนะครับต่อให้คุณมีวงแสงอันนี้แล้วครั้งต่อไปคุณกดถูกจังหวะวงแสงอันนี้จะไม่หายไปและการันตีในการสวนกลับแบบพิเศษของน้องก็ยังคงอยู่นะครับถ้าเกิดว่าคุณพลาดแล้วครั้งต่อไปที่คุณมีการันตีคุณไม่พลาดเนี่ยคุณสามารถเก็บการันตีไว้ใช้ในครั้งต่อไปได้ครับแม่งยังกับ rate กาชาและสุดท้ายที่อยากจะบอกเกี่ยวกับท่าไม้ตายก็คือมันมีสอง stack ครับแต่ว่ามันไม่ได้มีผลอะไรมันมีไว้เพื่อให้คุณสามารถเก็บสะสมแล้วกดได้สองครั้งครับการที่คุณจะรอท่าไม้ตายเต็มแล้วกดแบบอาเจนตี้เนี่ยมันไม่ได้แรงขึ้นแบบอาเจนตี้นะครับ mechanic มันจะเปลี่ยนเป็นโดนมอนตีแทนเอาเป็นว่ามันมีไว้ให้คุณ spare ดองไว้ใช้ได้เพื่อให้กดให้ถูกจังหวะนั่นเองครับอันนี้ไม่งงนะถ้าอธิบายแบบนี้แล้วงงพิมพ์คอมเมนต์ไว้ที่ควรน่าจะเปลี่ยนวิธีอธิบายให้ครับส่วนเรื่องของการจบ content ที่ว่าจะจบได้เร็วมันไม่ได้ขึ้นอยู่แค่เราแต่มันขึ้นอยู่กับ monster เดียก็เพราะว่า mechanic ที่เป็นการเคาน์เตอร์นั่นแหละครับแถมมันจะมีเรื่องของการเคาน์เตอร์ที่คุณต้องกดถูกจังหวะถ้ากดผิดจังหวะ damage ท่าไม้ตายมันเสียหายไปหลายฮิตอีกไอเนี่ยแหละครับคือปัญหาที่ไม่ได้อยู่แค่เฉพาะที่ตัวเราแต่อยู่ที่มอนด้วยครับแต่ damage น้องแรงนะครับเพราะว่าหลังจากที่เรากดใช้ท่าไม้ตายเนี่ยน้องจะได้ critical damage หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปเลยตรงๆตัวครับทำให้คุณจำเป็นที่จะต้องหา crit rate เยอะๆนะเพราะน้องมี crit damage เยอะครับส่วนเรื่อง speed ไม่ต้องไปสนใจครับมันแทบไม่มีผลอะไรมากเลยรองเท้ามันก็เลยเป็น เอ ที เค ไปตามปกตินั่นแหละครับเพราะสุดท้ายแล้ว damage เราจะได้แรงหรือไม่แรงมันอยู่ที่มอนตีเราบ่อยแค่ไหนนั่นเองครับมันเลยไม่ได้ขึ้นอยู่กับเราเยอะมันขึ้นอยู่กับมอนส่วนเรื่องตัวช่วยเพิ่มพลังงานเนี่ยก็จำเป็นต้องใช้งานอยู่ดีนะครับก็จะมีพวกทิ้งวินหัวหัวพวกนี้ช่วยได้เยอะมากๆครับส่วนเรื่องของพรสวรรค์ของน้องนะครับเวลาที่เราโดนโจมตีเนี่ยมันมีการช่วยพลังงานเราด้วยนะเราจะได้พลังงานไปเลย สิบ ห้า หน่วยแบบตรงๆครับซึ่งอันนี้ผ่านการรีพลังงานได้นะครับใส่เชือกพลังงานช่วยได้นะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณไปเจอมอนที่มันแกงเช่นในพวกตัวพีเฟียงแก้วเนี่ยหรือว่าไอ้ด้วงระเบิดใน Pure Fiction เนี่ยคุณรู้ว่ามันคือตัวไหนเราเจอกับมันแล้วก็ไม่เคาน์เตอร์อยู่ดีครับคือมันเคาน์เตอร์ด้วย mechanic ถ้าไม่ตายอ่ะใช่แต่ว่ามันไม่มี damage พิเศษเพราะมันไม่ได้เป็นเคาน์เตอร์แบบสวนกลับ monster ไงเข้าใจใช่ไหมแต่ว่ามันก็พอจะตอบโต้ได้บ้างโดยการกดท่าไม่ตายแล้วมีการเคาน์เตอร์ไปแต่ว่าไม่มี damage พิเศษนี่ยังไม่นับว่าตัวคุณก็มีโอกาสที่จะกาวเองด้วยนะครับหรือคุณวางยาตัวเองด้วยการใส่ Ruan Mei ทำให้มอนโดนล้มแล้วมอนก็ล้มเร็วแล้วมอนก็ล้มนานไม่ได้ตีเราสักทีเพราะพอมอนล้มแล้วมอนจะตื่นก็โดนดอกไม้ Ruan Mei เขกบาลหรือคุณกดท่าไม้ตายผิดจังหวะบ่อยๆพวกนี้ก็ทำให้คุณจบช้าขึ้นด้วยเช่นเดียวกันครับส่วนเรื่องพลังงานในการจ่ายท่าไม้ตายแต่ละรอบเนี่ยมันใช้หนึ่งร้อยยี่สิบเลยนะครับมันไม่น้อยซึ่งถ้าคุณจะเอาการันตีแบบชัวร์ๆเนี่ยแม่งใช้สองร้อยสี่สิบคือโคตรอภิมหาโคตระเยอะเลยครับมันก็เลยเป็นเหตุผลที่ว่าเราไม่สามารถที่จะให้น้องสามารถจบ cycle เร็วๆได้ด้วยตัวเองแต่ว่าเราต้องพึ่ง monster ด้วยครับอย่าใส่ Ruan Mei ไปนะโว้ยส่วนเรื่องของทีมเนี่ยต่อให้เราใช้แค่ทีมสี่ดาวมันก็เก่งที่เราคุยกันไปเมื่อกี้แล้วก็สามารถเล่นกับทีม Follow Up Attack สนุกสนุกได้ใช่ไหมนั่นเป็นเพราะว่าตัวของ Yunli เองเนี่ยจริงๆแล้วไม่จำเป็นต้องมีประจำตัวก็เล่นได้แต่ประจำตัวมันช่วยได้เยอะเพราะเราโดนตีมากขึ้นเราก็ได้พลังงานเยอะขึ้นจาก passive ที่ได้พลังงานสิบห้าหน่วยแต่จริงๆแล้วเรามีตัวช่วยอยู่ซึ่งก็คือราคาประหยัดที่แจกฟรีมาก็คือน้อง Lynx ที่เวลาจ่าย skill ให้กับตัวละครผ่าทำลายล้างหรืออนุรักษ์เนี่ยจะโดนโจมตีมากขึ้นหรือว่าจะมีเพล่าที่สามารถจะใช้ท่าไม้ตายและลด defense ใส่มอนหมู่ได้เพราะอย่าลืมนะครับว่า Yunli เวลาสวนกลับทุกครั้งโจมตีโดนศัตรูสามเป้านะครับไม่ใช่เป้าเดียวแล้วก็มีทิงวินที่สามารถแจก เอ ที เค แล้วก็เพิ่มพลังงานท่าไม้ตายให้เราได้แจกโบนัสความเสียหายให้เราได้ทุกตัวมีประโยชน์กับเราทั้งนั้นและนอกจากนี้เนี่ยทุกตัวเนี่ยถือเป็นตัวละครที่เรียกว่า skill point positive ด้วยเพราะว่าเป็นตัวละครที่ gen skill point ให้เราได้ทั้งนั้นครับอย่างกรณีลิงเนี่ยเราจ่ายไม่ได้จ่ายทุก turn อยู่แล้วถ้ามันไม่ได้โดนตีหนักมากนะคุณเพล่าไม่ได้จ่าย skill อยู่แล้วทิ้งวินจ่ายหนึ่งเว้นสองฉะนั้นคุณจะไม่มีปัญหาเรื่อง skill point ให้ปวดหัวด้วยครับในตีนี้ส่วนในกรณีที่คุณมีทีมที่แพงขึ้นคุณอยากจะเอาไปใส่ในทีม follow up attack เนี่ยการที่คุณใส่ Aventurine ไว้ข้าง Yunli เนี่ยแบบยืนข้างกันเบียดกันมาเลยเนี่ยดีมากนะครับเหตุผลเพราะว่า Aventurine อยากโดนมอนตีเพราะถ้ามอนตีอเวนอเวนได้ stack สองแต่ถ้ามอนตีคนอื่นอเวนได้ stack แค่หนึ่งแถมถ้ามอนตีแล้วโดนหลายตัวการที่มอนตีอเวนแล้วเฉียวไปโดน Yunli ก็ติดเคาน์เตอร์ไงซึ่งอเวนก็มีโอกาสโดนตีเยอะแถม Yunli ก็มีโอกาสโดนตีเยอะเหมือนกันถ้าไปยืนอยู่คู่กันแล้วมอนตีเป็นหมู่เนี่ยบอกเลยอ๋อหลงรักก็เลยใช้งานด้วยกันได้ดีมากๆนี่ยังไม่นับว่าการเคาน์เตอร์ของ Yunli ถือเป็นการโจมตีต่อเนื่องเพื่อไปเพิ่ม stack ให้กับอเวนได้อีกนะครับใช้งานด้วยกันเนี่ยดีมากๆส่วนตำแหน่งหนึ่งถ้าคุณเปิดโรบินไว้คุณใส่โรบินไปได้เลยเพื่อ buff damage buff เอ ที เค แล้วก็ buff critical damage เพราะว่าถือเป็นโจมตีต่อเนื่อง แล้วก็มี damage พิเศษแถมจากโรบินด้วย ส่วนตั้งแต่สุดท้ายเนี่ยผมมองว่ามันขึ้นอยู่กับว่าเป็นมอนประเภทไหนนะ ถ้าเป็นมอนเดี่ยวเนี่ยยังไงการใส่โทปาสไปไถมอนเนี่ยเร็วขึ้นเยอะ เพราะอย่าลืมนะครับว่าถ้าไม่ตายของตัว Yunli เอง ที่เวลาเราสวนกลับใส่ monster แล้วมี damage พิเศษหกฮิตเนี่ยถ้ามันไปลงโดนเป้าหมายที่มี debuff หมูอยู่เนี่ยมันก็แรงขึ้นด้วยนะครับแม่งแรงมากนะครับเพราะมันนับเป็น follow up attack ทั้งหมดเลย การโจมตีของน้องเนี่ยเออแต่ตีปกติกับ skill ไม่ใช่นะแต่หมายถึงการสวนกลับไม่ว่าจะเป็นจากท่าไม้ตายหรือสวนกลับเองนี่นะเป็นโจมตีต่อเนื่องทั้งหมดนะของ Yunli เนี่ยส่วนถ้าไปลงมอนที่ไม่ได้มี debuff หมูมันก็จะเศร้าๆหน่อยๆครับบอกแล้วครับว่าโทปาสมันเป็นตัวเปิดเฮ้อะมันเปิดรออนาคตยังไงล่ะรอไกลจะมึงหลาย patch เชียแต่ว่าถ้าเป็นมอนหมู่เนี่ยการที่คุณใส่ถิงหวินไปมันจะมีประโยชน์มากกว่าเพราะว่าสามารถเติมพลังงานได้ทำให้เรากดท่าไม้ตายได้บ่อยแถมมันจะมีการ buff เอ ที เค แล้วก็ buff damage ด้วยทำให้เคาน์เตอร์ลงตัวไหนมันก็แรงนั่นเองครับหรือคุณจะไปเล่นเล่นกับทีมที่เพิ่มพลังงานท่าไม้ตายก็ได้เช่นใส่ไปทั้งหัวหัวแล้วก็ทิ้งวินเลยแต่จากที่ลอง test ทีมมานะครับทีมที่มีโทปาสเนี่ยจบ เอ็ม โอ ซี สิบสอง ณ ปัจจุบันได้เร็วที่สุดครับไวกว่าทีมอื่นประมาณหนึ่ง cycle ครับเน้นมือนะและก็วลีเด็ดที่ทุกคนชอบถามเป็นประจำครับ Light Cone อ อี หนึ่ง เดี๋ยวเราจะพูดถึงเรื่องของ Light Cone ก่อนนะครับ Light Cone ทำลายล้างณปัจจุบันเนี่ยมีแค่เดียวในเกมที่สามารถเพิ่มโอกาสโดนเท้าให้กับเราได้จากการที่ไปทำการ cal เช็ค damage มาแล้วเนี่ยสามารถเพิ่มโอกาสโดนโจมตีแบบที่ไม่ได้กดท่าไม้ตายนะครับได้มากกว่าถึง ยี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เลยครับซึ่งตารางที่เห็นอยู่นะครับคือตารางที่แบบไม่มีประจำตัวแล้วก็ยังไม่ได้กด skill link นะครับเราคำนวณจากค่า Aggro Value นะครับส่วนกรณีที่มีประจำตัวแต่ว่าไม่ได้กด skill link ก็จะเป็นอันนี้ครับคุณจะเห็นว่ามันฉีกขึ้นมาเยอะมากนะครับ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ เลยแต่ในความเป็นจริงคือเรากดท่าไม้ตายมันการันตีอายุมันอยู่แล้วประจำตัวมันก็เลยดูเหมือนไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นแต่ถามว่ามันมีประโยชน์ไหมมันก็มีประโยชน์อยู่ดีครับโดยเฉพาะท่านในกรณีที่เราไม่ได้ใส่ตัวให้พลังงานไปแต่ลืมนะถ้าคุณไม่มีอย่างน้อยคุณก็เอาน้องลิงก์กดจ่าย skill ให้ก็ได้ครับเพราะว่าตารางด้านล่างอันนี้คือตารางที่เราใส่ลิงก์เข้าไปเพื่อทำการจ่าย skill เปอร์เซ็นต์ที่คุณจะโดนตีเท่ากับว่าคุณใช้ Light Cone ประจำตัวเลยครับมันไม่ต่างกันเลยแต่ถ้าคุณมี Light Cone ประจำตัวและบวกลิงก์มันก็มีโอกาสเปอร์เซ็นต์มากขึ้นไปอีกนะแต่เอาไปแค่นี้พอคุณนอกจากเรื่องของการ aggro แล้วเนี่ยตัว Light Cone ก็จะมีการให้ critical damage แล้วด้วย สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ถ้าไม่ตายให้เราอีกร้อย ร้อยสามสิบหกเปอร์เซ็นต์คนขาด crit rate โคตรๆและนี่ก็คือการคำนวณเฉพาะ damage เราไม่ได้นับเรื่องของการ aggro เข้าไปนะครับว่า damage ที่เกิดขึ้นจากการเคาน์เตอร์เนี่ยมันแรงขึ้นเป็นเท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่ครับสำหรับเรื่องของ อี หนึ่ง นะครับการทำงานจะมีสองแบบครับแบบที่คุณกด ulti ตรงจังหวะครับและสวนกลับได้จะมีการบวกตัวคูณ damage ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จาก สองร้อยยี่สิบ เป็น สองร้อยสี่สิบ บวกไปตรงๆแบบนั้นเลยและในเรื่องของ damage ที่มีการเพิ่มขึ้นไปสามฮิตเนี่ยจะบวกจากเดิมที่มันมีหกฮิตจะกลายเป็นเก้าฮิตนั่นเองครับก็คือไอ้ damage ส่วนพิเศษตรงนี้เหมือนบวกไปอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตรงๆตัวเลย อี หนึ่ง โคตรดีและแรงม มากๆครับแต่กลับกันถ้าเกิดว่าคุณกดไม่ตรงจังหวะสวนไม่ติดไม่มีการันตีสวนให้คุณจะได้เพียงแค่บวกตัวคูณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์กลายเป็น สองร้อยสี่สิบ แค่นั้นเลยครับฉะนั้นถ้าเกิดสำหรับคนที่เล่นมือ อี หนึ่ง ผมบอกเลยว่าของแท้ส่วนสำหรับคนที่ไม่ได้เล่นมือแล้วกด auto เอาเนี่ยแล้วคุณไม่ได้ใส่ลิงก์เข้าไปในทีมภาษีของตัว light cone ประจำตัวก็จะดูดีขึ้นมาทันทีครับเพราะว่าคุณสามารถปลดลิงก์ออกได้ไปใส่ support ตัวอื่นที่ไม่จำเป็นต้องเพิ่มโอกาสในการโดนโจมตีได้สุดท้ายมันก็ขึ้นอยู่กับว่าคุณจัดทีมโดยการใส่ลิงก์หรือไม่ใส่ลิงก์ครับและที่สำคัญคือคุณเล่นมือบ้างไหมครับฉะนั้นความคุ้มค่าเนี่ยผมแบ่งออกเป็นสองฝั่งเลยฝั่งที่เล่นมือบ่อยหน่อยการที่คุณจะเปิด อี หนึ่ง คุ้มค่ากว่าประจำตัวแน่นอนครับแต่สำหรับคนที่เน้น bot เป็นหลักผมว่าประจำตัวคุ้มกว่าครับเพราะว่ามันเพิ่มโอกาสโดนตีได้เพิ่มความยืดหยุ่นในการจัดทีมไม่ต้องใส่ลิงก์ได้ฉะนั้นคุณไปตัดสินใจเอาพิจารณาจากตัวคุณเองเป็นหลักได้เลยทีนี้มาคุยกันถึงเรื่องของ Relic มากครับเราเจอแล้วเซตนี้ The Wind Soaring Valorous ของใครของน้อง Yunli นี่เองครับเหมือนในเซิร์ฟ test ที่พูดไปก่อนหน้านี้เลยครับเป็นเซตที่แรงที่สุดและก็เพิ่งจะหาคนใช้จริงๆจังๆเจอครับเพราะถ้าเกิดว่าเรากดท่าไม้ตายเนี่ยเวลาเราสวนกลับเนี่ยนอกจากว่ามันจะนับเป็นท่าไม้ตายแล้วมันก็นับว่าเป็นการโจมตีต่อเนื่องด้วยเช่นเดียวกันอันนี้ทำการ test แล้วนะครับเพราะว่าพอสวนกลับเนี่ย stack ของ Aventurine มันขึ้นครับฉะนั้นมันก็ต้องนับเป็น follow up attack แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับเรื่องของเปอร์เซ็นต์ก็เป็นตามเมจอที่คุณเห็นเลยนะครับแต่มันก็จะแรงกว่าเซตโจมตีต่อเนื่องเก่าอย่าง The Ash Blessing Grand Duke แค่นิดหน่อยเท่านั้นนะครับหรือถ้าคุณกลัวตายจริงๆการที่คุณจะไปใส่เซตของพี่เบสอย่าง Longevous Disciple ก็ได้เช่นเดียวกันและสุดท้ายเซตสี่กายภาพถ้าคุณมีของคาร่าอยู่แล้วคุณก็คุยมาใส่ได้ครับแต่ว่าคุณจะมีปัญหาเรื่อง balance critical นะครับมันจะมีแค่เซต The Wind Soaring Valorous กับ Longevous Disciple เท่านั้นที่ช่วยเรื่อง crit rate คุณนะครับที่เหลือมันไม่ได้ช่วยเลยนะฉะนั้นถ้าคุณมีปัญหาเรื่องการ balance critical เนี่ยสองเซตนี้จะตอบโจทย์มากกว่านะครับส่วนกายภาพมันเบาสุดอยู่แล้วถ้าเป็นของคาร่าคุยมาใช้คุณอยากได้ crit rate เยอะๆใครที่คาร่าดันมี crit rate เยอะกว่า crit damage เนี่ยถือว่าโชคดีเลยครับส่วนเรื่องของออฟหลักที่เลือกนะครับเสื้อแนะนำให้เป็น balance critical ครับซึ่งปกติแล้วน่าจะขาด crit rate จากทรงแล้วรองเท้าต้องเป็น เอ ที เค ไม่ทำ speed ครับส่วนเรื่องของเซตประดับนะครับมันจะมีน่าใช้อยู่สองเซตก็คือเซตใหม่อย่าง Duran Dynasty of Running Wolf กับอีกเซตหนึ่งคือเซตเก่าอย่าง i n e r s a l s o t o ครับแนะนำแค่สองเซตนะครับส่วนที่เหลือก็คุณก็ดูตามภาพได้เลยว่าจะใช้เซตไหนและออฟก็แน่นอนอยู่แล้วครับคุณใส่ลูกแก้วกายภาพหรือ เอ ที เค ก็ได้ครับจากที่คำนวณมาแล้วต่างกันแค่ประมาณ สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ แม่งห่างกันสัก stat เดียวก็จบแล้วและเชือกใช้เป็น เอ ที เค ครับส่วนเชือก อี อาร์ ไม่จำเป็นนะครับเพราะว่าพรสวรรค์คือเวลาน้องโดนโจมตียังไงน้องก็ได้พลังงานมาสิบห้าฟรีๆอยู่แล้วมันช่วยได้เยอะมากครับก็จบเรียบร้อยครับสำหรับคลิปของ Yunli นะครับรอบนี้ก็ถือว่าหมีใจดีหน่อยนะเพราะว่าถ้าคุณมีการเพิ่มการ aggro จากทั้งลิงก์กับ light cone ประจำตัวเนี่ยมันก็ไม่ได้เพิ่มขึ้นเยอะมากแล้วแต่ถ้าคุณไม่ได้ใส่ลิงก์คุณไปเล่นทีมแพงเนี่ยกรณีแบบนี้ light cone ประจำตัวมันจะโค ตรดีเลยครับและอีเดลอนหนึ่งที่เอามาช่วยสายลิงนิงอย่างเราที่ชอบ auto เพราะว่าเราไม่มีเวลาเล่นขนาดนั้นเราต้องไปทำงานเอาตังมาเติมเกมแม่งออกทุก patch patch ละสองตัวจะบ้าตายก็ถือว่าโอเคในรอบนี้ครับส่วนเรื่องคนที่เป็นกังวลเรื่องของการ power creep เนี่ยต้องบอกแบบนี้ก่อนนะครับเกมมันผ่านมาก็ปีกว่าแล้วการที่เพิ่งจะมีตัวละครที่มันดูทับลายกันแบบตรงๆตัวแบบนี้แล้วก็ damage แรงขึ้นมาเนี่ยสำหรับเกม Turn based มันไม่แปลกครับแต่มันไม่ได้หมายความว่าคลาร่าเล่นไม่ได้นะครับมันก็ยังเล่นได้อยู่ครับถ้าไม่โดนคอนเทนต์แกงอะนะเพราะคอนเทนต์แกงจริงๆ Yunli ก็ถือว่าโดนแกงเหมือนกันนั่นแหละเพราะว่ามันเป็นแบบเดียวกันเลยแค่มันมีเรื่องของการที่กดแล้วยังไงก็การันตีสวนได้แน่ๆอยู่ที่มันขึ้นมาช่วยในเรื่องนี้ครับส่วนคนที่ไม่ได้เปิดก็ไม่เป็นไรนะครับผมย้ำให้อีกครั้งหนึ่งนะครับการที่คุณจะเปิดตัวละครเกมนี้เนี่ยถ้าคุณมองว่าคุณเอามาเล่นเพื่อผ่านคอนเทนต์ให้สนุกเนี่ยผมมองว่าตอบโจทย์แต่ถ้าเกิดคุณมองว่าคุณจะเปิดมาเพื่อจะเอามาจบคอนเทนต์และเอาเพชรยังไงคุณก็ขาดทุนครับฉะนั้นไม่ต้องซีเรียสเล่นเอาตามที่มีถ้าเราชอบ mechanic ตัวละครเราอวยตัวละครก็เปิดมาเล่นได้เลยถ้าเราไม่ได้ชอบ mechanic ตัวละครหรือว่าเราไม่ได้อวยเนี่ยช่างมันครับสุดท้ายได้เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมนำคลิปต่อไปด้วยและเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ไปจริงนะครับบ๊ายบายอย่าลืมกด sub นะ